โอเค สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะ ใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วย โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นตามคำขออีกแล้วนะ ก็มีคนนี้มาขอว่า เป็นสีสี่อันดับเก็บสี่ เฮีย ถ้าเก็บ ถ้าเก็บสี่ไปได้ก็ขอขอโทษด้วยนะ อืม ก็จะประมาณเก็บ เก็บหนึ่งแล้วกันนะวันนี้ แต่เราก็จะพยายามนะ เออ ขอเกริ่นไว้ก่อนนะว่าถ้าเก็บสี่ไม่ได้ก็ ขออภัย ขออภัยด้วย ก็ได้แต่มาทำคลิปให้ดูแค่นั้น ทำคลิปแล้วก็ต้องดูให้จบ เดี๋ยวจะขออะไรมาก็ต้องดูให้จบ ไปดีกว่า มัน ในใจมันว่าจะไม่ได้เว้ย ก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรขนาดนั้น เพิ่มแสง โอเค จะได้ไหมเนาะเก็บสีนี่ มันก็ได้ มันต้องมีคนที่ แย่ง
I've done this a thousand times. In virtual reality.
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
มันก็ต้องมีคนที่แย่งยิงบ้างอ่ะ มีช็อตไหนที่เก็บสีได้นะ
Heading to supply point.
เก็บหนึ่งเก็บสองเนี่ยได้อยู่ เก็บสี่มันจะได้เหรอ ไหนดูซิ แค่เริ่มก็ อ้าว ตายแล้วตายแล้ว ไปดีกว่า
พบศัตรูแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพันยาก่อนซิ พันยาก่อนซิ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เก็บตายป่ะมันเอาไว้โว้มาจากไหนวะ โอ้ ไม่ได้ดอก
Triple kill.
แค่เกมแรกก็ไม่ได้แล้วทุกคน แค่เกมแรกก็ไม่ได้แล้ว แค่เกมแรกก็ยังยิงใครไม่ได้เลยเนี่ย
I can take you all by myself. I need nobody. Let's go again.
ต้องมาเล่น free fire ทุกวันแล้วแหละ มันจะได้ตึงๆ เมื่อก่อนเคยเลิกเล่น เคยเลิกเล่นไปห้าเดือน ว่าติดซีรีส์นะทุกคน <laughs> เป็นซีรีส์
ฉันรวย
เป็น อุ้ยใครรวย เป็นซีรีส์ที่แบบว่าเลิกดูไม่ได้อะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย First blood.
ขอบคุณนะ
อุ้ยมันอุ้ยทำไมไม่ซ้ำเอ้า เห็นไหมยังไม่ทันได้เก็บสีเลยเพื่อนมันเก็บหมดละ
ด้วย
เพื่อนเก็บหมดละ
ขอบคุณนะ
อ๋อนับแบบนี้ใช่ไหมอันนี้เก็บหนึ่งแล้วนะเก็บต่อไปก็อีกเก็บหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมโอเคได้
ฉันรวย
ฉันรวยแล้วฉันรวยไหมล่ะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยค้างแล้วเฮ้ย ค้างแล้วเฮ้ย เก็บสีไม่ได้ก็ขอโทษด้วยนะครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อาจจะมีเสียงช็อตบ้างนะแต่เพราะว่าเล่นคาเซชาร์จ เก็บสีน่าจะไม่ได้ได้ได้ลงลงอย่างเดียว
ขอบคุณนะ
First blood. Double kill.
มาอยู่ตรงนี้จะเก็บได้เหรอ
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
ไม่ได้ยิงใครเลย วันนี้เราจะมาทำคลิปเก็บหนึ่งนะทุกคน เฮ้ยไม่ได้ยิงใครเลยว่า
I may not be a game master,
ฉันรวย ของอยู่นี่
I'm a master of games.
ของอยู่นี่
ของอยู่นี่ ขอของหน่อย
ปิดการแจ้งเตือนแป๊บนึงนะทุกคน
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
โทรศัพท์ก็เริ่มไปละ สงสัยต้องเล่นราบรื่นนั่นแหละ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
หลุดทำไมวะ
First blood.
มันต้องมีคนมา น่าจะไม่มีแหละ
ช่วยด้วย
โอ้ my god
Double kill.
มันอยู่ไหนหมดวะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อุ้ย โอ้ยหลัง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 ไม่ต้องชุบนะ เอาชุบไปละ
นะ
อุ้ยเหี้ยไปเลยไปเลย
Double kill.
อุ้ยสวยว่ะพอเพื่อน พอเพื่อนยิงได้เราก็ตาย แล้วเราก็ซื้อปืนใหม่ โอ้ยเก็บสีไม่ได้หรอก
Game master, <laughs> but I'm a master of games.
ขอโทษด้วยคนที่มาคอมเมนต์อะไรแบบนี้ เราทำไม่ได้จริงๆนะนาย อันนี้ก็รีบอาจจะเช้าเลย เอ๊ะ มันก็สายๆแล้วแหละ เพราะว่าก็ไม่ค่อยว่างนะวันนี้ เก็บสีไม่ได้ แต่ถ้าเก็บเกมมาตายเนี่ยได้ <laughs>
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
แตกสองแล้ว
First blood. Double kill.
อีกสอง อุ้ยไม่ได้ เก็บสีไม่ได้อีกแล้ว เพื่อนมันวิ่งยิง
ช่วยด้วยพบศัตรูแล้ว ขอบคุณนะ
Double kill.
ว้าว เพื่อนเอาให้ได้ว่ะ ขอโทษ โทษ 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 อุ้ยสวยสวยสวย แต่เราเก็บสีไม่ได้ ขออภัยที่เราเก็บสีไม่ได้นะทุกคน อย่างน้อยก็ได้ขึ้นไดมอนด์
That's right. I'm the game champ. <laughs> Old news.
แต่อย่างน้อยก็ยิงได้ห้าตัวนะจ๊ะ ไปละ